ลุมแล้วครับ ใหญ่อยู่ครับ โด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  สวัสดีพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกมื้อนี้ทีมงานมันเหล็กในกลับมากับไอ้กบคือเก่าเฮาก็จะไปหาต่อกันนะครับก็มาเลาะซองอยู่ เลาะไปเรื่อยนะครับเจอจุดเป็นทุ่งเป็นอะไรแบบนี้เฮาก็ส่องดูตัวนะครับเดี๋ยว ไปเรื่อยๆเผื่อเฮาจะฟุกไปดูกันว่าจะพอบ่ต่อมื้อนี้นะ ขอมันๆจาก 2-3 หังเด้อ นำต่อมาได้พี่น้องส่องมาตอนนี้เฮามาพอหางเลขแล้วอยู่ลงหลังบ้านเขาอยู่นี่ <laughs> ไอ้กบส่องอยู่นี่ครับไม่ลงต่อหน้าผมชี้นิ้วหน่อยครับเดี๋ยวลองถามมึง ถ้าบ่ได้จังใดก็ขอไปถ่ายวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่ง จัดไป เฮ้ย ตอนนี้ขอเพื่อนเข้ามาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งด้วยครับ ข่าวว่าเจ้าของบ้านเพื่อนจะเก็บไว้ น่าจะบ่ได้แต่ว่าบ่เห็นหังครับเห็นแต่หูเข้าหูออกนั่นน่ะเนี่ยออกมาแล้วพี่น้อง นั่นน่ะ เนี่ยเอามือออกต่ำๆนี่ครับไอ้ ไม่มันอยู่ต่ำดิ
อยู่ต่ำ วันออกพื้นข้างกำแพงเพีย ไล่ออกกะออกเข่งคุณก็ออก
อยู่โคนต้นดิวะ เสียดายเข้าไปบ้านหลังนั้นบ่ได้นะครับเพื่อนบ่อยู่นะอันนี้ขอเข้าข้างบ้านมา ตรงนี้นะครับ น่าจะบ่ได้หรอกทางนี้ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไป ต่อกันกับทางอื่น <laughs> ตอนนี้เราเดินหน้าเริ่มต้นหารังใหม่พี่น้อง เข้ามาในป่าเนี่ยแถบป่านะครับ บ่มีจ้ากตัว <laughs> งึดหลาย ตามหามาพี่น้องในที่สุดเราก็พอแล้ว หางนี่แหละเราสิเอาครับ นั่นนะ ไอ้กบบอกว่าเดี๋ยวขึ้นฟันเลยท่านป่ะ ตีทอยขึ้นนี่เลยจะฟันแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไม้มา เฉาะเอาอย่างชี้ได้บ่ด้วยครับถ้าเกาะเอาได้ก็เกาะค่อยบ่เมย จัดไป คักโอเคต่อคอยขึ้นมาให้ไอ้กบแล้วนะครับ นั่นนะ ต่ออยู่พุ่นเดี๋ยวเราลงไปเบิ่งมุมล่างกันพี่น้องไป เริ่มแล้วพี่น้องครับผมจัดเลยครับ ลุมแล้วครับ โอ้ รอมีดก่อน โอ้งามเนาะ ดูนะ เต็ม ครับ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  ใหญ่อยู่ครับ ครับ โอเคออกมาแล้วมาเบิ่งผลงานของเขากันพี่น้องทางนี้ไอ้กบขึ้นไปฟันปั๊วปั๊วปั๊วตกปุ๊บลงมาเลยนะครับ น่ะ โอ้โหพอได้อยู่นะครับ โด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  อาจจะได้แค่หางนี้ก็เป็นไปได้นะครับมื้อนี้ครับแต่ผมก็จะเลาะไปอีกกับไอ้กบนะครับเดี๋ยวลุ้นว่าเขาจะพออีกบ่ จัดไปพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับถ้าได้ตัดคลิปนะครับ คัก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 
น่าจะเป็นชั่วโมงเลยนะ